ลักษณะของประตูรั้วที่ถูกหลักฮวงจุ้ยควรจะมีลักษณะแบบไหนนะคะมาดามพูดอยู่เสมอเลยนะคะว่า รั้วบ้านของเรานะคะมาดามไม่แนะนำให้ทำสูงจนเกินไปนะคะโดยประมาณแล้วไม่แนะนำให้สูงเกินจาก2เมตรนะคะเพราะว่าถ้าสูงเกินไปเนี่ยจะทำให้เราบดบังกระแสชี่หรือกระแสลมที่จะพัดเข้ามาในตัวบ้านของเราได้นะคะและมาดามนะคะแนะนำว่าให้ทำรั้วนะคะลักษณะนะคะทึบ60เซนติเมตรและโป่ง40เซนติเมตรนะคะแต่สำหรับบ้านบางหลังนะคะที่อยากจะทำนะคะรั้วนะคะโปร่งทั้งหมดผิดไหมในส่วนนี้ไม่ผิดและถือว่าเป็นรั้วที่ดีมากๆเลยนะคะจะทำให้กระแสลมเข้ามาในบ้านของเราได้เยอะมากทีเดียวแต่ข้อเสียของรั้วที่โปร่งเกินไปนะจะทำให้ไม่มีความเป็นส่วนตัวนะคะคนภายนอกมองเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้มาดามรู้สึกว่ามันจะทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีความปลอดภัยได้แต่ในกรณีที่เป็นรั้วโปร่งแล้วจะปลูกต้นไม้นะคะเป็นแนวยาวตามรั้วสามารถทำได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นบ้านลูกศิษย์ท่านไหนนะคะที่จะทำรั้วที่ทึบทั้งหมดนะคะมาดามไม่แนะนำเป็นรั้วที่ผิดโปร่งทั้งหมดไม่ได้ผิดแต่ไม่มีความเป็นส่วนตัวเพราะฉะนั้นรั้วที่ถูกต้องจะต้องมีทึบ 60% โปร่ง 40% และสูงไม่แนะนำให้เกินจาก2เมตรค่ะ